เดี๋ยวรอเพื่อนๆมาก่อนนะครับ อืม คนเข้ามาดูหรือยัง
มื้อนี้แดด แดดมาก
สิ้นเดือนแล้วนะมัน
เข้ามาแล้วหนึ่งท่าน
อืมนี่แหละ
<laughs>
<laughs>
สวัสดี ท่านผู้ชม
เอาล่ะ เรามาไล่ พอดีวันนี้ก็สิ้นเดือนพอดีเนาะ เออ เงินออก <laughs>
ทุกคนต้องเงินออก
เออ เงินออกเงินออกไปไหนหมด ออกไปหมดแล้ว
สวัสดีท่านผู้ชมสิบสองท่าน
เงินออกไปหมดแล้ว มันมืดไหม มันมืดนั่นน่ะถ่าย
พุ่นไปโตพุ่นวะ
นี่ไหม
โตกลม
ไปโต๊ะไปโต๊ะไปโต๊ะกลม ไปโต๊ะกลม สวัสดีนะครับสวัสดี เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกคนนะครับเกษตรยั่งยืน พบกันเช่นเคยครับ กับบ่าวกังนะครับ มาพูดคุย ถามตอบปัญหานะครับการปลูกผักในกล่องโฟมนะครับ ว่าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ติดขัด ปัญหา ตรงไหน นะครับสามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่มาไลฟ์สดนี้เพื่อเพื่อมาให้ความรู้นะครับสิ่งเล็กน้อยๆบางทีมัน ตกหล่นไปจากคลิป เวลาบางทีแบบถ่ายคลิปไปก็ เอ่อเขาเอ่อบอกวิธีการต่างๆเนาะบางทีก็ตกหล่นไปอย่างนี้บางทีก็ไม่ชัดเจนนะครับ เผื่อใครยังติดปัญหาเรื่องอะไรอยู่นะครับสามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ เราก็จะมาไลฟ์บ่อยๆแหละก็คือสัปดาห์ละครั้งนะครับ ทางช่อง YouTube วันนี้ก็อากาศกำลังดีครับ น่าฝนน่าจะไม่ตกนะครับ
ขณะนี้กี่โมง บ่ายสาม
อืมบ่ายสามกว่าจะสี่โมงแล้ว ตอนนี้จะสี่โมงแล้ว มาทักทายกันได้นะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวจะไปเติมปุ๋ยอยู่ถ้าใครยังไม่มีถามอะไรเดี๋ยวจะไปเติมปุ๋ย เอ บี นะครับ ในกล่องหอมหอมหอมที่เราแบบว่าชำไว้ ก็พอครบสัปดาห์แล้วก็คือ อย่างที่บอกแหละรอบรอบที่แล้วไลฟ์รอบที่แล้วเนาะ ช่องสีฟ้าหรือเปล่าไม่แน่ใจน่าสีฟ้า ห้าวันถึงเจ็ดวันอันนี้ก็ครบแล้ว เออมาวนมาอีกที ตั้งแต่วันอังคารนู่นนะอันนี้ก็วันจันทร์แล้วนี่ ห้าวันถึงเจ็ดวันเออวันนี้ก็เจ็ดวันพอดีเนาะ ที่เราอยู่เอ่อช่ำกับน้ำเปล่านะครับ เดี๋ยวก็จะพาไปดูด้วยแหละ อันนี้พูดคร่าวๆก่อนนะใครที่สวัสดีคนดูนะครับนี่สิบสี่สิบห้าท่านเนาะ คนดูกี่คนแล้ว
เสียงชัดหรือเปล่าคะ
เสียงชัดไหมเนี่ย
เออ
พูดไปซะเยอะเลยเสียง
ใช่
เสียง ทำไมมันค้างอ่ะ
อืม เสียงชัดไหมคะ ไม่รู้ว่าเสียงชัดไหมเนาะเสียงชัดไหมก็
สวัสดีคนดูคนดูนะครับยี่สิบสามท่านนะครับ
สวัสดี ใช่ค่ะ
ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ท่านนะครับ ใครอยากดูอะไรครับเอ่อยังพอมีเวลาเนาะถ้าใครบอก ตั้งแต่ตอนนี้ตั้งแต่ต้นไลฟ์เนี่ยผมอาจจะทำให้ดูก็ได้นะครับการตัดชำการอะไรต่างๆนะครับเผื่ออะไรข้องใจตรงไหนเนาะ เพราะว่าถ้าช่วงถ้าถ้ามาถามตอนช่วงจะปิดไลฟ์แล้วอาจจะ เตรียมอุปกรณ์ยากนะครับเสียเวลานะครับนานนะครับ
ไม่ทัน
กว่าจะเตรียมอุปกรณ์เสร็จ แต่ถ้าตัวไหนที่มันมันง่ายอาจจะเตรียมไม่ยากนะครับการตัดชำอะไรต่างๆก็ง่ายนะครับ ที่มาไลฟ์สดก็อย่างหนึ่งคืออยากให้ความรู้กับเพื่อนๆด้วยแหละใครที่รักในการปลูกผักนะครับในของโฟมยิ่งแบบว่า บางทีเราแบบว่า ถ้าเราเปิดใจนะ มันคือเกษตรแบบใหม่อ่ะเกษตรสมัยใหม่นะครับ คือการปลูกผักแบบไฮโดรโปนิก อ่าอย่างหนึ่งแหละ มันง่ายนะครับมันง่าย
ดูด้านหลัง เราก็มีแต่แบบว่าในกล่องโฟมนะมองไปก็ยังสวยอ่ะดู ด้านฉากด้านหลัง
ตามสวยไหม พูดพูดนานแล้วเมื่อยตั้งกล้องถือไปนะ
อืม
ยืนนาน แล้วเผื่อโอ้มีคนกดไลค์ให้ด้วยขอบคุณครับขอบคุณที่กดไลค์ให้นะครับ กดไลค์กดแชร์พรุ่งนี้จะจะไลฟ์ช่อง สีฟ้านะครับ วันนี้สีแดงพรุ่งนี้เป็นสีฟ้านะครับ ช่องทางเดิมครับเกษตรกรรมยั่งยืนนะครับโลโก้สีเผานะครับ <coughs> ส่วน ช่องทางไลฟ์อีกทางก็ช่องดำ ก็จะเป็นวันพุธ กระจายอังคารพุธนะครับไลฟ์สด พูดคุยต่างๆนะครับ บางไลฟ์ก็ถ้าเป็นถ้าเป็นช่องช่องใหญ่เลยก็คือช่องทางเพจใหญ่นั่นแหละ ช่องสีฟ้านะครับบางทีก็จะเป็นวิธี วิธีปลูกผักต่างๆเลยก็คือจะบอกแบบละละเอียด ทั้งหมดเลยนะครับ ยังไม่มีคำถามเนาะ
ยัง
ร้องเพลงสักเพลง หิวน้ำเลย
ร้องเพลง
จะพาเดินมากินน้ำด้วยแหละจะไปเอาปุ๋ย เดี๋ยวพาพาไปเอาปุ๋ย มีใครจะถามอะไรไหมครับสอบถามได้นะครับ ติดขัดเรื่องอะไรเนาะ เอ่อ ดูอยู่ที่ไหนกันบ้างครับ ฟ้าฝนเป็นยังไงบ้างครับน้ำท่วมทุ่งนาทุ่งข้าวไหม <laughs> แต่ละจังหวัดแต่ละภาคก็ไม่เหมือนกันเนาะบางทีก็ได้ข่าวแบบว่าแบบ ภัยธรรมชาตินะครับ อย่างว่าล่ะนี่ช่วงยิ่งช่วงนี้เนาะเราเนี่ยแบบว่า อะไรแล้วนะง่ายเลยนะอะไรนะผักขึ้นช่ายกับไอ้ผักชี
ใช่
ราคาดีเลยทีนี้
หน้าฝน
ทีนี้เราก็ปลูกในกล่องมาตลอดทีนี้ง่ายน้ำมันก็ไม่ท่วม
ใช่
ปลูกง่ายเพาะง่ายอ่ะ เออเผื่อคนในคนจะหายไปนะครับว่าเราไลฟ์ทำอะไรนะครับมาไปไปดูผัก เดี๋ยวหาว่า เออหมู พูดไปเรื่อย อันนี้ผักชีนะครับเนี่ย เดี๋ยวอีก เดี๋ยวรอให้มันแบบต้นกำลังแบบอวบขึ้นมาหน่อยเพื่อให้แบบอวบๆคล้ายๆกับ ขึ้นช่ายอ่ะ
อ่า
แต่อันนี้ผักชีนะครับผักชีไม่ใช่ขึ้นช่ายนะครับ
อันนี้ผักชีหอมนะคะ
ผักชี เดี๋ยวให้มันอวบขึ้นมาหน่อย ก็พอเก็บขายได้แล้วนะครับ อืมใบเขียวสดนะครับ สวยงามมากยกให้ดู อันนี้เป็น ปลูกในกล่องกล่องปลานะครับ ดูรากขาวมากนะครับขาวแบบ ขาวจริง ผมก็กลัวดูให้โดนแสงแดดนะครับมันจะทำให้ ราก แห้งตายได้นะ อืม อันนี้เจาะกี่รูนี่ยี่สิบเอ็ดรู
ยี่สิบเอ็ดรู
ยี่สิบเอ็ดรูนะครับ ในกระถางในคุยพร้าวก็มีนะครับในฝั่งนู้นนะครับ เป็นแบบกระถาง เพาะง่ายครับแบบนั้นก็คือใช้คุยมะพร้าวเพาะเลยนะครับ ง่ายดีอันตัวมีตัวขึ้นมาใหม่แล้วเนาะเต้า
ใช่
ขึ้นมาใหม่เล็กๆนะครับ
ตัวนั้นเราหว่านแค่ไม่เยอะ
เอาพาพาพาเดินมาดูใกล้ๆเผื่อใคร ว่าเล็กๆเป็นอะไรเล็กๆนี่สำคัญมากนะถ้าถ้าเราปล่อยให้เขาแบบว่าต้นยืดนะครับ ต้นยืดก็คือมันยืดตั้งแต่แรกก็คือ พอต้นเริ่มนี่ ต้นไอ้เมล็ดเขาเริ่มงอกแบบนี้นี่เราต้องเอาออกมาให้เขาได้รับแสงเลยได้เลยนะครับไม่ต้องแบบไม่ต้องรอ รอให้ยาวอ่ะพอยาวทีนี้ยืด กว่าจะได้รับแสงก็ยืดต้นยืดยาวนะครับ ทีนี้ก็จะกลายเป็นเอ่อ หักเป็นโรค
ตัวนี้ ตัวนี้มันออกทีหลังนะเนี่ย
นี่ออกทีหลังไม่เป็นไรเห็นไหมมันขึ้นมาแล้ว
ใช่
มันได้ลง แตะน้ำได้กินน้ำปุ๋ยแล้ว อืมไม่มีไม่มีไม่มีตัวยืด มันขึ้นมาเรื่อยๆ แบบนี้ละดีนี่ไม่ต้องแบบแน่นเกินไปหรอก แน่นไปดีดีไม่ดีเราก็ต้องถอนออกนี่เหมือนอย่างงี้นี่ อันนี้ดูแน่นนะบางทีก็ดูแน่นนะ แต่เราปลูกแน่นก็ดีคือเราถ้าเราถอนกินเราก็แบบ ถอนกินเรื่อยๆได้เรื่อยๆ
สวัสดีท่านผู้ชม ยี่สิบเจ็ด ท่านนะคะ
สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ
ไม่มีใครถามอะไรเลยหรือว่า
เออ
หรือว่าเสียงไม่ ไม่ไม่ชัดค่ะ
หรือเงินเดือนยังไม่ออก เงินเดือนยัง
หรือรอลุ้นเงินเดือนอยู่หรือเปล่า
เงินเดือนยังไม่เข้าหรือเปล่า
ไม่ บางทีเขาก็เข้าตั้งแต่เช้านะตีห้า
หรือรอ หรือรอหวยออกพรุ่งนี้
อืม
เอาหมูเดือนไม่มีสามเดือนนี่
ไม่ มีสามสิบ
ไม่มีละ ไม่สวยนะ
อันนี้ก็กล่องกุ้งนะ
อืม
นี่
โอ้ลากยางขาวอ่ะ
ใช่
อืมตัวนี้เหลือมากเลย
ยี่สิบสามวันเนาะ ยี่สิบสามวัน
อืม ยี่สิบสองวันเนาะยี่สิบสามอืม
อืม มีคำถามอะไรนะ
ตัวสวยดี
ทำไมมันไม่ขึ้น หรือว่ามันไม่เห็น
ไม่มีเหรอไม่มีคำถามเหรอ
อืม
ทำไมเริ่มร้อน
ถ้าพี่ ถ้าพี่ๆมีคำถามอะไรเกี่ยวกับการปลูกผักก็ถามเราได้นะ
ใช่ถ้ายิ่งแบบถามเนี่ยช่วงต้นไลฟ์นี่บางทีบางทีก็พาทำให้ดูนะครับ
หรือว่าพี่ๆเขาอยากดู
อยากเพาะเมล็ด
การใส่ปุ๋ย
รอให้ดูใส่ปุ๋ยป่ะเดี๋ยวเอาน้ำปุ๋ยก่อนใส่ปุ๋ยไม่ยากนะเอาให้ดูก่อนคร่าวๆเดี๋ยวไปหยิบปุ๋ยมาเพราะปุ๋ยนี่เขาไม่ให้ไม่ให้มาวางเอ่อโดนแสงแดดนะครับวางได้นะคือเพียงแค่ว่าอย่าอย่านานเกินไปนะครับแต่ถ้าจะให้ดีถ้าปลูกผักแบบนี้นะส่วนมากเขาจะแบบว่าดูแลยามค่ำตอนค่ำๆก็คือหลังเลิกงานแล้วแหละคือเราสามารถปลูกผักไว้กินน่ะไว้ขายก็ได้นะหลังจากเลิกงานมีงานประจำเนาะปลูกไว้สักสิบกล่องก็ได้พอได้กินพอได้ขายด้วยนะถ้าสิบกล่องเอาให้ดูให้ดูหน่อยเดินเดินเดินมาอืม
หอมแล้ว อืม นี่
อันนี้น้ำเปล่านะครับน้ำเปล่านี่ก็จะเติมปุ๋ยด้วยแหละ
รากยาวแล้ว
อืมแต่จะเติมไม่หมดหรอกเผื่อไว้ไลฟ์พรุ่งนี้ด้วยพรุ่งนี้เพื่อนๆพี่ๆอาจจะอยู่ในอีกช่องทางหนึ่งเนาะเขาอาจจะไม่เห็นนะครับเขาจะได้เห็นว่าผมอัปเดตผมพูดจริงนะครับทำจริงนะครับเห็นไหมนะครับอันนี้สิบห้ารูนะครับดูดูรากเขาครับเห็นไหม
อืม ขาวมากเลย
ผมไม่อยากให้โดนแสงแดดมากไปนะครับขาวมากนะครับขาวยาวนะครับ
อืมเขาก็มี
คือครบเจ็ดวันก็คือพร้อมให้เออเติมปุ๋ยแล้วนะครับเห็นไหมแล้วก็มีน้ำอย่างเดียวแล้วก็แค่เติมปุ๋ยลงไปแล้วก็คนนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูด้วยเนาะเห็นไหม
โดนแสงแล้วนะ
นี่ต้นหอมโอ้โดนแสงโดนแสงอย่างเงี้ยก็เก็บไว้ก่อนบางทีเราปลูกเลยอ่ะเอ้ยเราปลูกเลยพูดผิดเราเติมปุ๋ยเลยตั้งแต่ตั้งแต่ช่วงแรกๆตอนตอนที่เราแบบยังไม่มีรากอ่ะคือต้นยังไม่มีรากมันเสี่ยงนะครับมันเสี่ยงถามถามว่าได้นะได้แต่เพียงแค่มันเสี่ยงที่มันจะรากเน่าโคนเน่าต้นเน่านั่นแหละต้นเปื่อยยุบตายนะครับวิธีแก้ก็ยังก็อย่างที่บอกแล้วนี่เลี้ยงน้ำเปล่าก่อนนะครับชำน้ำเปล่าก่อนให้เขามีรากก่อนผ่านไปสักห้าวันถึงเจ็ดวันนะครับให้เขามีรากก่อนแล้วค่อยเติมปุ๋ยเขานะครับ ไม่มีคำถามเนาะพูดอยู่คนเดียวเนาะ
ใช่
เออ เอามาฝั่งหนึ่งก็แบบนี้ก็ง่าย อันนี้ก็เป็นในถ้วยเขียวแบบฟองน้ำเนาะ มันมีพื้นที่จำกัดครับเวลาพอเต็มถ้วยแล้วมันก็จะแน่นเออตัวนี้ต้องต้องเอาออกนะนี่ลืมไป
ใช่
มาครบสัปดาห์แล้ว
แต่จะเอาไปขาย
เมื่อวานบอกว่าจะเอาออก ในกล่องนี้ต้องเอาออก มันแน่นเห็นไหมครับมันแน่น เออที่หักลงมาเนี่ยไม่ใช่เราวันก่อนนะพายุฝนนะครับลมพัดแรงมากนะครับ ลมแรงจริงดูล้มมาฝั่งหนึ่ง ลมพัดแรงมาก นี่กระถางสามนิ้วครับ ง่ายครับแบบนี้ปักเลย ปักไม่ต้องปักลึกนะครับประมาณหนึ่งข้อนิ้ว ประมาณหนึ่งข้อนิ้ว ปักลงในขุยมะพร้าวนะครับไม่ต้องลงเยอะ ถ้าดูแบบนี้ก็คือรู้แล้วว่าไม่เน่าไม่เปื่อยเขาติดหมดแล้ว เริ่มแบบเนี่ยต้นแบบ
แต่กิ่งออกมาแล้ว
เออแบบไม่ใช่เริ่มมีใบเขียวขึ้นมาแบบนี้เนี่ย มันต้องมีสักกระถางแหละที่มีรากโผล่ออกมาน่ะเห็นไหม อ่ามีมีมีน้ำเปล่านะครับน้ำน้ำเปล่าจำน้ำเปล่าเหมือนกัน ฝั่งนี้คือยังไม่เติมปุ๋ย เห็นไหมก็มีรากทะลุมา เป็นบางกระถางนะครับ อ่าทำกับน้ำเปล่าครับ เขายังเป็นเด็กคิดสภาพเขาเป็นยังเป็นเด็ก ที่ยังไม่พร้อมที่จะกินอาหารนะครับแต่พอมีรากแล้วน่าจะเติมปุ๋ยได้แล้ว อันนี้กระถางสี่นิ้วและกระถางหกนิ้ว ปลูกทุกต้นนะไม่ไม่มีเลือดเปื่อยนะ
ใช่
บางคนก็ปลูกว่าปลูกเปื่อยไหมบางทีเขาไม่เปื่อยนะครับที่จะปักลงลึกนะ ถ้าใครปลูกหอมนะครับ แบบไฮโดรโปนิกนะ อย่าปักลงต้นลงลึก เอาพอดีพอดีนะครับประมาณหนึ่งข้อนิ้ว
นี่นี่แตกกิ่งออกมาใหม่แล้ว
อืมนั่นนี่ ดูต้นตัวที่มัน โอ้ลมแรงวันก่อน ดูดูใบสูง ดู ดู พอเลี้ยงไว้อีกสัก สัปดาห์สองสัปดาห์นั้นน่าจะโอ้ยาวต้นยาวสูงมากเลย ใหญ่นะ อืมอันนี้เขามีพื้นที่เยอะ มีพื้นที่แตกกอเยอะนะครับกระถางหกนิ้ว เราเลี้ยงไว้ให้แก่เลย ไม่ได้เสียดายหรอกเราไว้ทำพันธุ์ด้วยแหละ เอาไว้เอาไว้ขยายพันธุ์พูดผิด ไม่มีคำถามเนาะวันนี้เงียบเงียบเงียบเติมปุ๋ยดีกว่ามีคนดูไหมนี่
อย่าง เป็น ยี่สิบแปดท่าน
ยี่สิบแปดท่าน มันมันมันคนดูจริงไหมนี่เลย เอ ไอ
กดไลค์ ขอบคุณที่กดไลค์สี่ท่านนะคะ
มีคนดูจริงไหมเนี่ย แล้วผม ผมอยู่กับใครเนี่ย <laughs> ผมอยู่กับใครเนี่ยหรือผมพูดอยู่คนเดียว เอาเติมหน่อยสักกล่องสองกล่องเอาสักเอากล่องนี้ก็ได้จะได้เห็น วางก่อน อันนี้ปุ๋ย A ปุ๋ย B นะครับ หัวใจหลักเลยนะครับนี่การปลูกผักในกล่องโฟมนะครับหัวใจหลักเลย ขาดไม่ได้นะครับ คนดูกี่คน อู้ดูดูราก
สามสิบ
อู้หูรากสวยมากเลย ยาวมากเลย อืมแล้วก็ยกออกมาครับอ่าแล้วก็เตรียมหาที่คนปุ๋ยมา อืมถือข้างหนึ่งมือก็ใกล้ๆตักปุ๋ย ปุ๋ยก็เป็นถ้วยที่เราให้ไปนะถ้าใครซื้อปุ๋ยจากทางทางเราเนาะเป็นถ้วยขนาดสามออนนะครับ เราก็จะเติมปุ๋ยอยู่ที่เจ็ดสิบสองถึงเจ็ดสิบห้าซีซีนะครับ ต่อน้ำอันนี้น้ำกล่องกุ้งนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบสี่ลิตร แล้วก็คนให้เข้ากันก่อนนะครับคน เนี่ย เขาเข้ากับน้ำ ง่ายๆไหมสะอาดสะอาดไม่ต้องไปขุดดินเนาะว่าไหม ไม่ต้องมาขุดดินมันต้องเตรียมแปลงถางหญ้าถอนหญ้าอะไร กว่าจะได้ปลูก ถ้าปลูกดินก็ต้องดินต้องหมักก่อนหมักกว่าจะหมักใช้เวลาเป็นเดือนอีก อ่าโอเคแล้วก็ตามด้วย B เหมือนเดิม เติมอย่างละอย่างละเท่ากันนะครับก็คือ A หนึ่งถ้วย B หนึ่งถ้วย คน ภาพน่าจะชัดอยู่เนาะ
ชัด
พอรากเขายาวสวยแบบนี้นี่เขาก็พร้อมกินอาหารแล้วนะ อาอาหารที่เราจะเติมลงไปแล้วนะครับปุ๋ย เอ บี พอได้รับสารธาตุธาตุอาหารแล้วเขาก็โตแป๊บเดียวไม่นาน ถ้าคนได้สักพักนะครับแล้วก็วางลงเหมือนเดิม ซึบ นะ ง่ายไหม อืม
แล้วหลังจากนี้เราก็ไม่ได้
เออ
ดูเลย เพราะว่ารากเขายาวแล้วเนาะ
เออถ้า ใช่แต่ว่าแต่ว่าถ้าถ้าถ้าเป็นหอมนี่ไม่เหมือนอย่างอย่างอื่น เป็นหอมนี่ให้ให้ให้ดูเรื่องระดับน้ำให้ดี
อ่า
ก็คืออย่าปล่อยให้เขาแห้งลดลดลงเลยลดลงครึ่งกล่องก็คือเขาเขาเขาจะมีการแตกกออยู่เรื่อยๆสำหรับหอมนะครับจะไม่เหมือนพืชอื่นๆนะครับ
ใช่ ใช่
ที่เขามีแค่ต้นเดียวแล้วหย่อนลงกล่องมาสลัด อย่าลืมว่าเขาเขาก็แตกลูกออกมาคล้ายๆกับลูกนั่นแหละ
ใช่
หนึ่งต้นใช่ไหมเราปลูกหนึ่งต้นนี่อย่างเงี้ยนี่
ใช่ค่ะ
ไหนกล้องถ่ายให้ดูหน่อยนี่ ถ้าเราปลูกหนึ่งต้นใช่ไหม พอเขามีลูกออกมาลูกเออเขาแตกกอออกมาเขาก็จะรากรากเขาก็จะสั้น อันนี้รากยาวอันนี้รากต้นต้นแรก พอเขามีแตกกอขึ้นมาใหม่เขาจะมีรากใหม่ขึ้นมานะครับเราก็ต้องมาเติมน้ำเขา เขาก็ผมก็ตีง่ายๆก็คือหนึ่งสัปดาห์ให้มาดูน้ำเขานะครับ พอเขาลดเราก็เติมน้ำขึ้นมาอีกให้แตะเหมือนเดิมแตะตรงตรงก้นถ้วยเหมือนเดิมแค่นั้นเองนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็หนึ่งเดือนก็ สี่สัปดาห์ใช่ไหมหนึ่งเดือนก็อยู่ประมาณสี่สัปดาห์ก็สี่สี่ครั้งนั่นแหละ สี่ครั้งเรามาดูเรื่องน้ำไม่ให้น้ำแห้งแค่นั้นเองนะครับ พอครบเริ่มเริ่มครบหนึ่งเดือนเราก็เติมปุ๋ยเขานะครับถ้าเราจะเลี้ยง ให้เขาต้นแก่ต้นอวบใหญ่ เลี้ยงอีกหนึ่งเดือนก็คือเป็นสองเดือนนั่นแหละสี่สิบห้าวันขึ้นไปนะครับ สี่สิบห้าวันขึ้นไป ต้นก็จะอวบใหญ่แบบนี้นะครับ เริ่มต้นใหญ่แบบนี้นะครับเต็มถ้วยนะครับ พูดอยู่คนเดียวเท่านี้เงียบเลย ไม่มีใครอยากได้ของแจกเนาะ ปิดไลฟ์เลยนะเนี่ย เก็บไว้ก่อน
สวัสดีท่านผู้ชมยี่สิบหกท่าน ดูในดูในโทรศัพท์ตัวเองว่ามันขึ้นบ่เฮาปัดแล้วมันบ่ขึ้น
เสียงมันไม่เข้าหรือเปล่าหรืออะไร
อันนี้มันฮ้อนนำเอ้ โทรศัพท์ ดูในอันนั้นดูมันขึ้นบ่เฮาปัดมันบ่ขึ้น
เข้าร่มก่อน
มันก็น่าจะมีคนถามหน่อยนะ
เครื่องวัด อี ซี ไปไหนนี่
ถ้า อ่า พี่น้องดูอยู่ก็ หรือว่ามันไม่ชัดหรือว่าไม่ได้ยินหรือว่ายังไงคะ
นี่ภาพมันเบลอจริง
เหรอ
เออภาพเบลอ
ทำไมเบลอ
ภาพเบลอนั่นนี่ ไม่ได้ดูน้ำนานแล้วนี่น้ำแห้งไหมเนี่ย โอ้ดูสภาพแบบฝนตก ฝนตกแรงมากโอ้น้ำ
ใช่
น้ำแห้งไปแล้วครึ่งกล่องเลยนะเนี่ย อืม รู้สึกว่าเหมือนปั๊มมีที่รั่ว ต้องมาแก้ไขอ่ะ อืม ที่รัดรัดปั๊มน่าจะรั่ว
อ๋อ นั่นไง
เออนั่นแหละเอาไว้ก่อนเดี๋ยวหลังปิดไลฟ์ก่อนเดี๋ยวค่อยมาแก้ไข
แบบน้ำวนเราก็มีนะ
อืมมีมีไว้ให้ให้ศึกษาเรียนรู้ครับ
แต่ว่าเราใช้กล่องโฟมเรานะ เป็น <chuckles> เป็นตัวปกติของเขาจะเป็นกล่องพลาสติกเนาะ
อืม ใช่เป็นถังเป็นถังพลาสติก
แต่เรามาดัดแปลงเอา ใช่ค่ะ
มันมันร้อน มันร้อนแล้วก็เลยเอ่อ ดี ไอ วาย เลย
ใช่
เออ ดี ไอ วาย เลยเราก็ใช้กล่องโฟมเลยครับเพื่อกันความร้อนนะครับ
ดูซุ้มหลังคาเราก็ทำเองนะคะ <chuckles>
ได้ไม้ไผ่อย่างเท่เป็นไงล่ะ
อ่า เท่ไหม
อ่าแล้ว
เราทำเองก็ได้ไม่ต้องใช้เหล็กก็ได้นะพี่
ไม่จำเป็นต้องแบบทำให้ดูแลอะไรขนาดนั้น อันนี้แค่ทำโครงไม้ไผ่ขึ้นมาเพื่อ อ่าใส่ผ้ายาง เนี่ยมา
กันฝน
มาใช่ มาล็อกผ้ายางแค่นั้นเอง กันกันน้ำฝนเข้านะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามา ยี่สิบแปด ท่านนะคะ ที่มาดูการไลฟ์สดของเรานะวันนี้ เพราะว่าเราเข้าช้าเนาะ เราบอกว่าบ่ายสามแต่เกือบบ่ายสามครึ่งใช่ไหม
อ่า อืม
ตอนนี้จะสี่โมงหรือยัง
สี่โมงแล้ว
นะ
สี่โมงแล้วเพิ่งเปิดไลฟ์ ก็คิดว่า อะไรนะมาไลฟ์แบบว่า ตังออกกันก็ไม่มีใครอยู่ไลฟ์กันหรอกอาจจะไปแบบ
อืม เขานัดกันไปกิน
เอ้ยนัดกันไปกินเลี้ยงกันแล้ว
หมูทะ เออ หมูทะ
โอ้เงิน เงินเดือนออกก็ ไปกินหมูกระทะ ถ้าใครไปกินหมูกระทะมาซื้อผักที่เราได้นะ
ใช่
<laughs> ดูดูดูสารเนี่ย ไม่ได้เอากรรไกรมาเว้ยไม่ได้กรรไกรมาตัดแต่ง
สาระแหน่เราขั้นบันไดนะ
อืมเราย้ายที่ครับ จัดสวนจัดอะไรใหม่เพราะว่าพื้นที่เราต้องปลูกผักหลายอย่างเลยตรงนี้ไว้เป็นที่เรียนรู้ ให้กับชุมชนนะครับให้กับ ใครที่ชื่นชอบ การปลูกผักแบบไร้ดิน อ่าไร้ดินจริงๆนะครับไม่มีหญ้าด้วย ในกระถางก็มีคนถามมาบ่อยมากมือใหม่นะชอบถามเพราะว่าคนยังไม่รู้นะครับ ในกระถางมีอะไรนะครับมีขุยมะพร้าวครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ดินนะครับไม่ใช่ดินขุยมะพร้าวอย่างเดียวนะครับถามถามมาทุกคนแหละเพราะว่าบางยังมีอีกหลายคนนะ ยังอีกมีอีกเป็นล้านๆคนที่ยังไม่รู้จัก การแบบนี้การการทำแบบนี้นะ
ใช่ค่ะ
ใช่ บางคนมาสวนเนี่ยยังตกใจแล้วว่าอะไรอยู่ข้างใน อะไรอะไรอยู่ในกล่องดิน ดินใช่ไหมบางคนก็มามาเปิดดูพี่เปิดดูได้ไหมเออเปิดดูได้
อ่า
เปิดมาก็ไม่มีดินเลยมีแต่น้ำ
มีแต่น้ำ อืม
<laughs> มีแต่น้ำกับปุ๋ย
ใช่
ไอ้คนเขาไม่รู้ก็ไม่รู้จริงๆนะ
แล้วเราก็เราก็ปลูกกลางแดดน้อยก็เนาะ
ใช่ครับ
แดดร้อย แต่ก็มีต้นไม้อยู่
อืม
พอ
ร่มไม้
แดดแดดร่มๆ
อืม
แต่ก็สวยอยู่นะ ได้อยู่ ก็ได้เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องมีผ้ายางสแลน แต่ว่ามันก็เสี่ยงแหละเนาะไอ้กว้างเวลาฝนตก
เสี่ยงครับเสี่ยง เวลาฝนตกเสี่ยง
ใช่ เพราะว่าเราก็ คนเราเยอะเราก็คอยดูไง เวลาเช้ามาเราก็มาดูน้ำน้ำปุ๋ยเราเนาะ
ใช่ ใช่อย่าให้เขาจางแค่นั้นเอง
ใช่ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราปล่อยปล่อยวาง ไม่มาดูเขาเขาก็จะเหลือง <laughs> มันก็จะไม่สวยเหมือนอย่างนี้นะ
อืม เราเราต้องมีการดูแลทั้งหมดแหละเราปลูกผักอะไรก็ตามแต่เราก็ต้องดูแลเขา
ใช่
เปิดเม่นเนี่ยเขาเม่นบ่ได้
นั่น
เออเอา เหรอ
ว่าแล้ว
เปิดตรงไหนวะ
ว่าแล้วดูตั้งนาน
เฮากับปัดปัดอยู่เด้เขาเปิดยังไง
โอ้ไปตั้งค่าอะไรไว้
เออ แล้วเราจะทำยังไงอะ ไปเอิ้นน้องเฟิร์นมา
ปกติน้องเฟิร์น
เขาบอกว่าเขาเปิดคอมเมนต์บ่ได้
มันเปิด
เฟซหรือ
ไอใน
YouTube
YouTube
โอ้ยูทูบ
เออเปิดตรงไหนวะ
ตารางมันนี่
หรือว่าเราจะไลฟ์ใหม่
เออไลน์ใหม่ได้ไหม
ไลฟ์ใหม่นะ
หรือว่า
จะต้องไลฟ์ใหม่เหรอ
ว่าอยู่มันไม่ไม่มีอะไร
เรามีเป็นตัวนี้ หรือเปล่า
อันนี้คืออะไร
ไม่รู้อะ ขอโทษด้วยนะพี่ เพราะว่าเมื่อกี้ก็ตั้ง
มันต้องมีคนเม้นดิก็ว่าอยู่เห็นไหมเขาไม่เม้นกันเห็นไหมเขาเม้นไม่ได้
ปาดดูแล้ว อันนี้อะไร นี่อันนี้ก็เหยียบตะกร้าทำไมอ่ะเราปิดตรงไหนอ่ะ
นี่เม้นนี่เม้นไม่ได้
บอ
เห็นไหมนี่
เอาเราปิดไลฟ์ใหม่ดีกว่านะนะ
อ่าเออ
โอเคโอเคเดี๋ยวปิดไลฟ์ใหม่นะครับ
ใช่ค่ะ
จะปิดไลฟ์ใหม่นะครับทุกคนนะครับขอต้องขอโทษขออภัยด้วย
เราไปโดนตรงไหนวะ